อ่ะทีนี้มาดูนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ วิธีการสังเกต เอออ่านโจทย์แล้วเนี่ยข้อนั้นต้องใช้คอรนอหรือใช้หรมเข้าไปคิดนะครับนะ ก่อนอื่นลูกต้องจับให้ได้ก่อน ว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย มันเป็นตัวหารหรือมันเป็นตัวตั้ง นะครับ ถ้าเราต้องการตัวหารหรือถ้าเราต้องการตัวหารนะ ก็ใช้หรมเข้าไปคิด ชื่อของมันบ่งบอกอยู่แล้วหรมมันคือตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุดใช่ไหมหรมมันคือตัวหาร ดังนั้นถ้าลูกอ่านโจทย์แล้วพบว่าเราต้องการตัวหารลูกต้องเอาหรมเข้าไปคิด แต่ถ้าลูกต้องการตัวตั้งลูกต้องเอาครนเข้าไปคิด อ่ะทีนี้เรามาดูว่าเราจะสังเกตยังไง ว่าเขาต้องการตัวหารหรือเขาต้องการตัวตั้งอะไรยังไงนะครับ มันจะมีคำอยู่สามคำมีคำอยู่สามคำ อ่ะเรามาดู หารหารด้วยแล้วก็ไปหาร มีอยู่สามคำเนี่ยครับ อ่ะดูดูนะครับ เลขที่ตามหลังคำว่าหาร จะเป็นพวกตัวตั้งครับ เลขที่ตามหลังคำว่าหารนะครับ ตามหลังคำว่าหารจะเป็นตัวตั้งครับ นี่ คำว่าหารอยู่นี่เห็นปะ เลขพวกนี้ตามหลังคำว่าหารมา เพราะฉะนั้นเลขพวกนี้จึงเป็น ตัวตั้ง เลขพวกนี้เป็นตัวตั้งเขาให้ตัวตั้งกับเรามาแล้ว แปลว่าไอ้เจ้าจำนวนนับมากสุดตรงนี้ เจ้าจำนวนนับมากสุดตรงนี้มันจึงไม่ใช่ตัวตั้งแล้ว ฉะนั้นต้องเป็นตัวหาร แล้วมันไม่ใช่ตัวหารที่ไปหาเลขแค่ตัวแค่จำนวนเดียว ไปหาเลขตั้งสามจำนวน เราจึงเรียกมันว่าตัวหารร่วม แล้วเขาพูดว่ามันมีค่ามากที่สุดด้วย เนี่ย มากที่สุดเห็นปะ ดังนั้นข้อนี้เป็นตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุด งั้นลูกต้องใช้หรมเข้าไปคิดครับ อ่ะอย่างนี้พอดูออกยังลูก อ่ะนี่คำแรกคำว่าหารเราตามด้วยตัวเลข ตัวเลขที่ตามหลังมาจะเป็นตัวตั้ง เห็นนะ เออ เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาของข้อนี้จะเป็นอย่างนี้ สมมติว่าจำนวนนับที่มากที่สุดที่ว่านี้คือตัวสามเหลี่ยม เนี่ย สามเหลี่ยมจะเป็นตัวหาร มันหารทั้งสามจำนวนเลย จึงเรียกว่าตัวหารร่วม และเขาพูดว่ามันมีค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุด ซึ่งเวลาย่อๆเวลาพูดย่อๆตัวย่อก็คือหรม อ่ะทีนี้พอเข้าใจไหมครับ เออ อ่ะมาดูต่อต่อไปคำว่าหารด้วย เลขที่ตามหลังคำว่าหารด้วย ตามหลังคำว่าหารด้วย พวกนี้จะเป็นตัวหารครับ เช่น ถ้าผมบอกว่าเอาแปดสิบหารด้วยแปด เอาแปดสิบหารด้วยแปดจะเขียนได้แบบนี้ใช่ป่ะ หารด้วยแปดแปดนี่ต้องหารทันทีเลยใช่ไหม เออทีนี้คงเข้าใจแล้วเนาะเลขที่ตามหลังคำว่าหารด้วยพวกนี้จะเป็นตัวหารนะครับ คำว่าหารด้วยนะครับ งั้นเลขพวกนี้ จึงเป็น ตัวหาร เพราะฉะนั้น จำนวนนับที่มากที่สุดตรงนี้ ขอโทษจำนวนนับที่น้อยที่สุดตรงนี้นะครับ ก็เลยเป็นตัวตั้งที่น้อยที่สุด ลูกอ่านโจทย์แล้วต้องลูกต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าโอ้ไอ้ที่เขาต้องการเนี้ยมันเป็นตัวหารหรือมันเป็นตัวตั้ง เออ ตกลงตอนนี้มันเป็นตัวตั้งนะ ตอนหาตัวตั้งใช้อะไรเป็นเครื่องมือนะ ตอนหาตัวตั้งใช้อะไรเป็นเครื่องมือนะ พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีก หาตัวหารใช้อะไรเป็นเครื่องมือ หอรมถ้าหาตัวหาร ใช้หอรมเป็นเครื่องมือหอรมชื่อมันบอกอยู่แล้วบอกตัวมันเองอยู่แล้วว่าตัวมันเองเป็นตัวหาร ดังนั้นถ้าลูกจะหาตัวหารลูกใช้หอรมเหมือนข้อเนี้ย ลูกจะหาตัวหารเนี่ยเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยเป็นตัวหารน่ะ ลูกใช้หอรม และลูกจะหาตัวตั้งให้ลูกใช้คอรนอ จำตรงนี้ให้ได้แม่นๆ เป็นตัวตั้ง และเป็นตัวตั้งที่น้อยที่สุดด้วย ลูกเห็นคำนี้เนาะ ที่น้อยที่สุดเห็นป่ะ เป็นตัวตั้งที่น้อยที่สุด เป็นตัวตั้งที่น้อยที่สุด ไม่รู้ล่ะจะเป็นตัวตั้งน้อยสุดหรือไม่น้อยสุดก็ตามอ่ะถ้ามันเป็นตัวตั้ง ยังไงก็ต้องใช้คอรนอเข้าไปคิดครับ ใช้คอรนอเข้าไปคิดครับ ตัวตั้งน้อยสุด คือคอรนอเลย แต่ถ้าตัวตั้งตัวนั้นไม่ได้น้อยสุดเดี๋ยวมันต้องเอาคอรนอไปคิดต่อ เห็นไหมครับ อย่าไปตัดสินการเป็นคอรนอหรือหรมด้วยคำว่ามากสุดหรือน้อยสุด ตอนสมัยกูเป็นเด็ก มันทำแบบนั้นได้เพราะโจทย์สมัยนั้นมันไม่ซับซ้อน คุณครูสมัยก่อนเขาก็หวังดีกับ นักเรียน เพราะกลัวนักเรียนจะแยกไม่ได้ เขาก็จะบอกบอก ทริง ว่าเออถ้าเธอแยกไม่ออกนะเธอดูเลยถ้าเขาเขียนว่ามากสุดนะเธอเธอคิดด้วยหรมเลย ถ้าเธอเห็นคำว่าน้อยสุดเธอคิดด้วยคอรนอเลย แต่เอามาใช้กับปัจจุบันไม่ได้แล้ว ปัจจุบันโจทย์มันซับซ้อนกว่านั้นมันหลอกเรามากกว่านั้น มันเลยใช้ไม่ได้ แต่เราดูไหมดูครับยังดูอยู่แต่ดูที่หลัง ดูเป็นลำดับที่สองไม่ใช่ดูเป็นลำดับแรก ลำดับแรกนี่ต้องดูการทำหน้าที่ของมันก่อนว่ามันทำหน้าที่ตัวหารหรือทำหน้าที่ตัวตั้งแยกให้ออกก่อน ถ้าเป็นตัวหาร จะเป็นตัวหารตัวมากสุดหรือไม่มากสุดก็ตามยังไงลูกก็ต้องเอาหรมเข้าไปคิด ถ้าเป็นตัวตั้ง ไม่ว่าจะน้อยสุดหรือไม่น้อยสุดลูกต้องเอาคอรนอเข้าไปคิด เห็นไหมครับ เออ ทีนี้อีกคำหนึ่ง ลูกดู เอาเอ่อคำว่าไปหารครับคำว่าไปหาร คำว่าไปหารเนี่ย ตัวเลขมันจะไปอยู่ข้างหน้าครับ นำหน้าครับ นำหน้าคำว่าไปหารจะเป็นตัวหารครับ เนี่ยลูกดูนี่คำว่าไปหารเห็นป่ะ ตัวเลขมันไปอยู่ข้างหน้าลูก เห็นไหมครับตัวเลขมันไปอยู่ข้างหน้า ไอ้พวกเนี้ย จะเป็นตัวหาร กูอยากให้ลูกสังเกตเทียบกันกับอันนี้ สังเกตสองอันเทียบกัน ลูกจะมองได้ว่าเออมันก็มันก็คือคำว่าหารเหมือนกันนะ เลขที่มาข้างหลังเป็นตัวตั้งงั้นเลขที่มาข้างหน้าก็เลยเป็นตัวหาร เห็นป่ะ เออเนี่ยลองเปรียบเทียบคู่กันกับอันเนี้ย คำว่าหารเหมือนกันเลย เลขที่ตามหลังมาเป็นตัวตั้ง งั้นถ้าเลขที่อยู่ข้างหน้ามันก็ต้องเป็นตัวหารครับ ในเมื่อตรงนี้เป็นตัวหารไปแล้ว ไอ้เจ้าจำนวนนับน้อยสุดตรงนี้ เจ้าจำนวนนับน้อยสุดตรงนี้ ก็เลยต้องเป็นตัวตั้งน้อยสุด หาตัวตั้งลูกใช้อะไรเข้าไปคิดครับ ลูกควรตอบผมได้ครับหาตัวตั้งลูกต้องใช้อะไรเข้าไปคิดครับ กรน อ่ะเราย้ำเองเองลูก หาตัวหารใช้อะไรเข้าไปคิด หาตัวหารตอบ หาตัวหารใช้อะไรเข้าไปคิดครับ หรม หาตัวตั้งใช้อะไรเข้าไปคิด กรน.